สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้ KIKKY Review นะคะ จะมาเปรียบเทียบเครื่องหนีบผม super v รุ่น DD IONIC ให้ดูกันค่ะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง หลังจากที่เคยรีวิวรุ่นอินเตอร์ไปแล้วนะคะ เจ้า super v เนี่ยก็ยังมีอีก 3 รุ่นที่มีชื่อว่า DD ไม่ใช่แบบว่า เครื่องเกรดดีมากหรืออะไรเงี้ยนะหมายความว่าตัวนี้ตัว D กับตัว D มันเป็นชื่อรุ่นนั่นเองค่ะ เจ้า ในกลุ่มของเกรด ที่ชื่อรุ่นว่า DD เนี่ยนะคะ มันมีด้วยกัน 3 รุ่นนะคะ ก็คือ DD 186 DD 288 แล้วก็ DD 389 แล้วแต่ละรุ่นมันต่างกันยังไง เหมาะสำหรับผมแบบไหน ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะ เขาก็บอกว่าเป็นแผ่นเคลือบเซรามิกเนาะทั้ง 3 ตัวเลยที่มันเหมือนกัน แต่ส่วนนี้ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงก็คือความกว้างของแผ่นความร้อนนั่นเองค่ะ โดยเจ้าตัวสีเหลืองรุ่น DD 186 นะคะ เล็กที่สุดค่ะ มีขนาดอยู่ที่ 1.5 นิ้ว และ DD 288 นะคะ ตัวนี้เป็นขนาดกลางเนาะ มีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว และสุดท้าย DD 389 กล่องสีส้มแดงแบบนี้นะคะ อยู่ที่ 2.5 นิ้วค่ะ ซึ่งแต่ละขนาดเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อความยาวของผมที่เหมาะสมที่จะใช้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ผมสั้นก็แนะนำรุ่น 186 กล่องเหลืองนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันหน้าแคบก็เลยเหมาะสำหรับสาวผมสั้นเนาะ ถ้าแบบเรามีผมอยู่นิดเดียวอยู่แล้วไปใช้หน้ากว้างๆมันก็จะเข้าไม่ถึงแล้วก็รีดได้ไม่เรียบทุกมุมนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนผมยาว หรือว่าผมปานกลางอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะให้เป็นรุ่น 288 ค่ะ เพราะว่าเป็นขนาดกลางแล้วก็หยิบจับใช้ง่ายอะไรประมาณนี้เนาะ และสุดท้ายนะคะ 389 สำหรับผมยาวมากหนามาก สำหรับสาวๆที่ผมยาวผมหนาก็ต้องเจ้าตัว DD 389 นี่เลยเอาอยู่ค่ะ เพราะว่าหน้ากว้างแล้วก็สามารถที่จะ แผ่นความร้อนมันก็จะใหญ่แล้วก็สามารถที่จะใช้กับผมปริมาณเยอะผมหนาได้นะคะ และสิ่งที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกๆรุ่นเนี่ยมีความร้อนอยู่ที่ 160 ถึง 220 องศา คือเราสามารถที่จะปรับระดับได้ว่า ฉันอยากได้ 160 180 200 หรือว่า 220 ก็ได้นะคะ ความร้อนสูงสุดสามารถปรับได้ที่ 220 เลย โดยเราก็เลือกความร้อนให้เหมาะกับเส้นผมนะ ถ้าแบบผมเราเส้นเล็กบางหรือว่าแบบ โอ๊ยผมฉันจะเสียมากอยู่แล้วก็อาจจะ 160 เนาะ แต่ว่าถ้าแบบผมหนาต้องการร้อนเร็วก็ 220 แต่อย่าลืมนะว่าความร้อนที่เยอะก็สามารถทำให้ผมเสียด้วย เพราะฉะนั้นเลือกความร้อนให้เหมาะกับเส้นผมด้วยนะคะ สาวๆ ทีนี้เราก็จะรู้กันแล้วว่าแต่ละรุ่นแตกต่างกันยังไง แล้วก็เลือกใช้ได้เหมาะสมแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่ามีหลายๆคนถามกันมามากเลยว่าพี่คะพี่คะแต่ละรุ่นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงหนูเลือกไม่ถูกเลยค่ะทีนี้ก็จะเป็นข้อมูลแล้วเนาะว่ามันเหมือนกันต่างกันที่หน้ากว้างแล้วก็ความใช้การต้องการใช้งานของเราอะค่ะว่าเราเป็นคนผมยาวผมสั้นผมหนาอะไรประมาณนี้แล้วก็การจัด ให้มันถนัดมือน้ำหนักอะไรประมาณนี้ก็เลือกได้ตามแบบแผนนี้เลยนะคะ สำหรับราคาค่ะทั่วๆไปอยู่ที่ประมาณ 550 ถึง 750 850 แล้วแต่ร้านที่เราจะไปนะเนาะก็คือสามารถเลือกซื้อได้นะคะแต่ว่าสามารถที่จะเลือกซื้อร้านที่มีรีวิวเยอะๆรีวิวดีๆอะไรอย่างเงี้ยจะได้มั่นใจแล้วก็เอามาใช้เราจะได้ไม่ผิดหวังเนาะเพราะว่าตัวนี้ใช้กันเยอะหลากหลายมากเลยหลายๆคนก็บอกว่าใช้ดีเรียบตรงนานอะไรอย่างเงี้ยสาวๆทุกคนก็ประทับใจสำหรับเจ้าเครื่องหนีบผม Super V เพราะว่าราคาถูกแล้วก็คุณภาพดีตัวพวกนี้จะไม่ได้งานแบบเนียบมากหรูมากราคาหลายพันแต่ว่าทำความร้อนได้ดีรีดได้เรียบก็เลยประทับใจสาวๆหลายๆคนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ KIKKY Review ก็ต้องขอลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง KIKKY Review ด้วยนะคะจะได้รีวิวของสำหรับทำผมให้สาวๆได้ชมกันเรื่อยๆค่ะถ้ามีคำถามอะไรฝากไว้ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวจะมาตอบให้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีผมสวยสุขภาพดีทุกๆวันค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะไปละสวัสดีค่ะ